เห็นเขาบอกว่ามี skin ปืนใหม่ไหนดูดิ เป็น skin ปืนลูกซองใช่ไหมเฮ้ย skin ปืนสุ่มเสียตังค์นี่มีมาตลอดเลย bug ไม่แก้หลอกกินตังค์เด็กเป็นวันนะมึงอะเจมส์ถ้าถามพี่ว่าพี่จะมาสุ่ม skin ปืนนี้น่ะเหรอ จะบอกว่าไม่พี่ไม่มีตังค์แค่มาเปิดคลิปให้มันดูเท่เฉยเผื่อเด็กมันเชื่อแล้วหลงกดเข้ามาดูอะไรอย่างเงี้ยกดเข้ามาดูแล้วก็กดไลค์พี่เลยนะเข้าใจปะเฮ้ยหลอกไลค์เด็กอีกแล้วมึงอะนี่ต่างหากคือจุดประสงค์ที่พี่มาเล่นเกมนี้ red light green light แล้วก็ม่วง light เดี๋ยวเดี๋ยวม่วง light มาไงวะคนซื้อมึงไม่รู้อะดีแล้ว โอ้โหดูนี่ครับคนเล่นเต็มเลย แล้วทุกคนใส่จีวรพระหมดเลยหรือไงวะเนี่ย Free Fire นะครับได้ทำการก๊อปไม่ใช่เอ่อได้ทำการรับแรงบันดาลใจมานะครับผมแค่หมาดูหมาก็รู้ว่ามาจากเรื่องสไปเดอร์แมนนั่นเองจะบ้าเรื่องไอรอนแมนต่างหากเหรอเฮ้ยจะมาส่งเกมนี้เออเอาเฮ้ยให้กูพูดจบก่อนดีวะ
ให้เพื่อนนิ่งไว้นิ่งไว้อ๋อกูกำลังนิ่งอยู่เพื่อนกูกำลังนิ่งอยู่
โอ้โหบึกภาคนี่เชี่ยมากเลยว่าแต่เพื่อนนามอยู่นี่ได้ยังไงอ่ะอ้ากูยังพูดไม่จบเลยโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาดูเพื่อนเล่นก็ได้นะครับผมเฮ้ยว่าแต่เพื่อนนายอยู่นี่ได้ยังไงอ่ะ
อิสเปตเปตเปตเปจุกู
อ้าวคนบ้านเดียวกันตัวนี้เอาไปดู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 ไปจุกู
โอ้ยโอ้ยจุกูจุกู
เออดีดีดีจุกูจุกูเฮ้ยดูนะผู้หนุ่มคนนี้กันไปจะเข้าเส้นชัยได้แล้วนะครับผมเราต้องเอาใจช่วยเขาดีกว่าขอให้มันแพ้ขอให้มันแพ้แพ้แพ้กูบอกให้เอาใจช่วยเขา It's my friend จุกู
โอ้ยโอ้ยอิสไมเฟจุกู
มาถึงตาที่สองกันเลยนะครับผมถ้าถามว่าทำไมถึงมีตาที่สองเพราะยายมีผัวสองคนนั่นเองแล้วก็กลับมาสู่ห้องเดิม
อิสไมเฟจุกู
เอาเฮ้ยมึงมาด้วยหรือวะเฮ้ยกูไม่รู้กูจะพากอะไรต่อละเราก็ต้องวิ่งไปเรื่อยๆถึงเส้นชัยเอาเพื่อน
ฝากลูกเมียฉันด้วย
เอ อจะตายไปเถอะมึงอะเงินค่าตำหูมึงเคยคิดดีคืนกูเฮ้ยคิดแล้วแค้นเขาไม่ได้แค้นฝังหุ่นใช่ไหมแต่ว่ากูแค้นฝังตำหูเราก็มาต่อกันในตาที่สามกันเลยนะครับผมแต่ถามว่าทำไมถึงมีตาที่สามยายมีผัวสามคนนั่นเองเอาเมื่อกี้ยังสองคนอยู่เลยไม่ใช่เหรอก็ยายเพิ่งได้เพิ่มเมื่อกี้ไง อ้าวเพื่อนอยู่ปะเนี่ย เพื่อน เพื่อน เพื่อนเพื่อนเฮ้ยขอโทษเพื่อนกูจริงยังไปหน่อยตอนนี้ก็มีคนตายไปเยอะแล้วเพราะเป็นคนตายลูกไม่จำเฮ้ยคราวหน้ากูจะไม่เล่นมุกนี้อีกแล้วเดี๋ยวเขาก็จะว่าเหยียดคนใต้เอาเฮ้ยมึงตายต่อหน้าต่อตากูเลยเหรอวะตอนนี้นั้นพี่ก็ใกล้ถึงเส้นชัยแล้วครับน้องๆเหลือเพียงแค่เรากระโดดเข้าไป
เอ๊ะ
ชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผม